เอาละครับสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผจญภัยโลกเก่า อี พี ที่สองกับ พี่แน่ครับครับผม
กลับมาแล้วจ้า
ผมผม
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นไวมากเลย
ก็จริงครับผม แล้วครับ นี่คือปลาดาวนะครับผมมันเป็นสิ่งมีชีวิตอันตรายนะครับคุณไม่ควรเข้าใกล้มันนะครับผมผมจะสาธิตวิธีถ้าโดนถ้าโดนปลาดาวจับนะครับผม อ้าว ด้วยเร็วๆโยนของใส่มันโยนของมาเร็วๆกดให้โดนไปให้โดน โอเค
แล้วไปชา
พี่แดนพี่แดน
อ้าว
สนใจกูสนใจกูพี่พี่วิ่งมาพี่วิ่งพี่วิ่งไปพี่วิ่งพี่
ทางไหนอะ เอาแล้วแล้วบูมอะ เมื่อกี้เมื่อกี้มันเกิด